ก็ต่างคนต่างทีมก็อยู่ในอันดับท็อป 10 ของตารางของแต่ละลีกนะ กราบสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 13et Arena คุยก่อนเกม เช่นเคยนะครับ ผมก็ได้คัดคู่เด็ดๆนำมาฝากให้ทุกท่านได้รับชมกัน แต่ก่อนอื่นเลยยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทางช่องของเรากันด้วยนะครับ หากผู้ติดขัดหรืออ่านออกเสียงผิดพลาดแต่ประการใดก็ขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ส่วนวันนี้เราจะมีคู่อะไรกันบ้าง ไปรับชมกันเลย ก็เช่นเคยนะครับ โดยวันนี้ผมได้หยิบเอา 2 คู่จากทางยูโรป้าลีกมาฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ให้ได้รับชมกัน เรามาเริ่มกันที่คู่แรกของเรานะครับยูเวนตุสนะครับ เปิดบ้านพบกับเซบียาเตะกันในเวลาตี 2เราก็มาดูฟอร์มของทั้งคู่ที่ได้มาพบกันเลยดีกว่า โดยผมมี 4 นัดหลังสุดของทั้ง 2 คู่ที่ได้มาพบเจอกันเอามาฝาก ก็เป็นนัดที่ค่อนข้างจะผ่านมานานเลยทีเดียวย้อนไปปี 2015 ถึง 2016 เลยนะ ในรายการแชมเปี้ยนลีก ก็เป็นทางฝั่งของยูเวนตุสนะครับ เอาชนะไปได้ 2 นัด แล้วก็เสมอกัน 1 นัด และอีก 1 นัดเป็นของทางฝั่งเซบียาที่เอาชนะไปได้ เรามาดูฟอร์มของยูเวนตุสกันเลยนะครับ ใน 5 นัดหลังสุด ก็ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 โดย 2 นัดล่าสุดเอาชนะอาตาลันตามาได้ 2-0 และชนะเลเซมาได้ 2-1 นะครับ ตัวยูเวนตุสนะครับที่เล่นอยู่ในลีกเซเรียอาอยู่ในอันดับที่ 2 ของตาราง เป็นรองอย่างทีมนาโปลีนั่นเอง และเราก็ไม่รอช้านะครับ มาต่อทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างเซบียากันบ้าง ใน 5 นัดหลังสุดชนะ 4 แพ้ 1 โดยสามารถเอาชนะแมนยูไปได้ 3-0 และล่าสุดก็เอาชนะเอสปันยอลมาได้ 3-2 เช่นกัน แล้วก็ได้อยู่ในอันดับที่ 11 ของตารางลาลิก้าลีกนะครับ แล้วก็เช่นเคย ของคู่นี้นะ ทั้งฟอร์มการเล่นทั้งสถิติใน 5 นัดที่ผ่านมา ทั้งอันดับตารางของตนเองในแต่ละลีกของตนเองนะก็ค่อนข้างที่จะน่าจะเสมอกันนะ แต่ถ้าให้เลือกหนึ่งทีมนะ ผมก็เลือกทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างยูเวนตุสมากกว่านะ ก็ทำให้จบเกมผมให้ยูเวนตุสนะ ชนะเซบีย่าไปได้ 2-1 แล้วเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับ คิดว่าคู่นี้ใครจะชนะทำประตูไปได้สักเท่าไหร่ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันได้นะครับ และในส่วนของคู่ที่ 2 ของเรานะครับ AS Roma เปิดบ้านรับทีมมาเยือนอย่างไบเออร์เลเวอร์คูเซน เตะกันในเวลาตี 2เช่นกัน ในส่วนของคู่นี้นะครับ เคยพบกัน 2 ครั้งเมื่อปี 2015 โดยเสมอกัน 1 นัด 4-4 แล้วก็ AS Roma ชนะเอาไปได้ 3-2 นะ ก็เสมอ 1 AS Roma ชนะไป 1 นัด ยิงกันกระจายเลยนะ 4-4 3-2 แล้วเรามาดูฟอร์มของทางเจ้าบ้านกันก่อนเลยนะครับ โดย 5 นัดหลังสุด ชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 นัดล่าสุดก็แพ้อินเตอร์มิลานมานะ 0-2 แล้วก็เสมอกับเอซีมิลานมา 1-1 อยู่ในอันดับที่ 7 ของตารางเซเรียอานะ สำหรับ AS Roma นะครับ แล้วก็ มาทางฝั่งของทีมเยือนบ้าง อย่างไบเออร์เลเวอร์คูเซน 5 นัดหลังสุดชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 โดยนัดล่าสุดนะครับ แพ้ให้กับ FC โคโลนมา 1-2 นะ อยู่ในอันดับที่ 6 ของตารางบุนเดสลีกา ก็ต่างคนต่างทีมก็อยู่ในอันดับท็อป 10 ของตารางของแต่ละลีกนะ ของลีกตัวเองนะครับ ดูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดก็ไม่ค่อยแตกต่างอะไรกันมากนะ แต่ผมคิดว่า AS Roma ปีนี้น่าจะมาแรงกว่า ในส่วนตัวผมนะ ผมก็น่าจะให้ภาษีของเจ้าบ้านดีกว่า ทำให้ AS Roma ชนะไปได้ในบ้านตัวเองนะ แบบ 3-2 ก็เรียกได้ว่าแบบ น่าจะลุ้นกันเหนื่อยอะ แต่ถามว่าไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น เขาก็ดีในแบบของเขาอะ มันก็มีโอกาสชนะด้วยกันทั้งคู่นะ แต่ผมว่าน่าจะทำประตูกันไปได้เยอะแน่นอนสำหรับนัดนี้ เพราะว่าแบบยิงกันกระจายแน่นอน แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าแบบ ผลของคู่นี้จะเป็นยังไงบ้าง หรือทายผลของทั้งสองคู่เลยก็ได้นะ คอมเมนต์กันสนุกๆครับขำๆอย่าไปคิดอะไรมาก ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ หากเพื่อนๆชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทางช่องของเรากันด้วยนะครับ อย่าลืมที่จะคอมเมนต์แนะนำหรือทายผลการแข่งขันกันได้นะครับ หากอ่านออกเสียงผิดพลาด หรือพูดติดขัดแต่ประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้อีกรอบด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ